คุณสมเกียรติ เสวตสมบูรณ์หรืออากงเม้ง อายุ เก้าสิบ ปี โรคเบาหวาน ความดัน โรคไต โรคหัวใจ โรคภูมิแพ้ และโรคเลือด คุณสมเกียรติต้องคอยระวังเรื่องโรคเบาหวาน เนื่องจากมีน้ำตาลในเลือดสูง ค่า เอช บี เอ วัน ซี ยังอยู่ในระดับที่เกินมาตรฐาน จำเป็นต้องทานยาเบาหวานเพื่อคุมน้ำตาลให้อยู่ มีโรคไตเสื่อมในระยะ สาม ค่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวผิดปกติ โดยเม็ดเลือดขาวสูงกว่าค่าปกติ และมีเม็ดเลือดแดงที่ต่ำ จากการตรวจเลือดพบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เรื้อรัง มีอาการเท้าบวมกดเป็นรอยบุ๋ม มีอาการเจ็บหัวใจ มีภาวะภูมิแพ้น้ำมูกไหลตลอดเวลา หลังจากให้ทานยารอบแรก ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือน เท้าที่บวมก็ยุบลง เท้าที่เคยเป็นแผลก็แห้ง กดไม่เป็นรอยบุ๋ม ผิวพรรณดีขึ้น มือไม่ซีด หน้าตาสดใส อาการเจ็บหน้าอกหายไป หายจากภูมิแพ้หายจากน้ำมูกไหล อาการดีขึ้นอย่างชัดเจน ปัจจุบันคุณสมเกียรติใช้ เก้าร้อยยี่สิบ แคปซูล หลังอาหารเย็น บลูมูนก่อนนอน ซี บี ดี สองพัน มิลลิกรัมเช้าเย็น แคปซูลสมุนไพรลดน้ำตาลในเลือดเช้าเย็น มะรุมบำรุงเลือดเช้าเย็น คอยติดตามอาการและคุมอาหารต่อเนื่อง